ยังไม่ได้แปะป้ายรถเลย ไม่แค่ 9,000
ใช่ครับ ใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วล่ะค่ะ
วารันตีถึง28ปี25หรอ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจเบนซ์ MOTOR MALL นะครับผมกลับมาพบกันกับ
คู่เดิมคู่เดิม
ไลฟ์สดจากทางเบนซ์ MOTOR MALL นะครับ YouTube Facebook เช่นเคยครับและวันนี้ผมตังที่ปรึกษาการขายจากทางเบนซ์ MOTOR MALL ครับ
ใช่แล้วก็แบงค์ครับนี่สั้นๆสั้นๆโอเค
ที่ปรึกษาการขายจากเบนซ์ MOTOR MALL เช่นกันนะครับแล้ววันนี้ก็จับคู่กันมาเหมือนเดิมนะครับตังกับพี่แบงค์นะครับแล้วก็จะพาทุกท่านพามาชมกับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆรีวิวให้ดูก่อนเลยครับ
เข้ามาใหม่เลย
นี่ <laughs> ยืมคำนิดนึงแล้วก็ต้องบอกงี้นะว่าเบนซ์
มา
MOTOR MALL เหมือนเราจะพูดได้เต็มปากแล้วแหละว่าเราหันมาเล่นรถ Plug-in Hybrid เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่แบงค์เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้เลยที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็คือรถ
ก็จะเป็น
BMW ในตัวของ
W
330e
330e
M Sport ล้อเล่น M Sport นั่นเองนะครับผม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าที่เล่นนี่ไม่หลักพันอีกแล้ว
ใช่ครับผมเพราะว่า
ปีใหม่ไม่
ปีใหม่ไม่น้อย
น้อยๆเลย น้อยมากๆเลยวารันตีเหลือยาวๆ
ครับและคันนี้นะครับเป็นรถปี 2025 ด้วยกับเลขไมล์เพียงแค่ 9,000 กิโลถือว่าวิ่งมาน้อยมากและที่สำคัญตัวนี้เป็นโฉมที่ LCI ปรับปรุงมาให้ทันสมัยและใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมครับเรามาเริ่มกันที่บอดี้รอบคันไหมครับพี่แบงค์เพราะว่านี่คือซีรีส์3คันหนึ่งนะที่บอกเลยว่าค่อนข้างใช้งานง่ายดูแลก็
โอ้บอดี้เลย สวยมากสวยงาม ไม่ได้ยากเลย วารันตีก็มียาวๆแล้วก็เข้าศูนย์ไปเลยแล้วก็ตัว plug-in มันมีความโดดเด่นตรงไหนตรงที่ออปชั่นจัดเต็มมาก
ใช่ครับ
จะไม่ได้แบบตัดอะไรออกแม้แต่ตัวเดียวเลยก็คือให้มาแบบครบๆเลย
ใช่ ไม่เหมือนทางดีเซล อันนี้คือข้อดีที่หลายๆคนนะให้ความสำคัญแล้วก็หันเหมาทางรถ Plug-in Hybrid กันมากขึ้นนะปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าออปชั่นของตัวรถ Plug-in Hybrid ต้องบอกตามตรงว่ามันให้มาคุ้มมากไม่ว่าจะแบบกล้องรอบคันซันรูฟลำโพงให้มาก็โอ้โห
ใช่เดี๋ยว เนี่ย
คือมันครบมากนะ
เดี๋ยวจะพาไล่ดูเลยแต่ละอย่างแต่ละอย่างคือจัดเต็มมาก LCI เขามีลูกเล่นตรงไฟ
ขออภัยครับ
โปรเจคเตอร์ตรงด้านหน้าด้วยเนาะไฟเขาแบบปุ๊บพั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 บ
ใช่ ใช่
สับเลยวะเนี่ย
ใช่ครับคือแน่นอนว่ารอบคันเขาอ่ะมันได้ชุดแต่ง M Aerodynamic อยู่แล้วนะครับผมและไฟหน้าที่ดีไซน์แบบใหม่มากับตัว
ใช่ เดี๋ยวต่อไฟ
LCI นะครับก็คือนี่
นี่
มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเพิ่มมาด้วยและที่
กระพริบ เป็น Welcome Light นะ
สำคัญ ไฟหน้าตัวเนี้ยเป็นไฟหน้าอัจฉริยะจากทาง BMW นะครับผมเป็น Adaptive LED
ให้ดี
คือไฟเนี่ยมันเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยสูงต่ำอัตโนมัติคือทำได้ค่อนข้างครบในดวงเดียวเลยนั่นเองนะครับกระจังหน้าเปิดมาปุ๊บนี่เป็นสีดำ gloss black นะอันนี้คือแค่ตัว
โอ้โห ดำดุ เลย
M Sport เท่านั้นนะที่มีนะครับผม
มีติ่งกล้องรอบคัน
ก็คือใช่อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้ออปชันมันค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาคันนี้ก็ให้มาอย่างครบครันเลยแล้วก็เพิ่มเติมโลโก้ด้านบนนิดนึงนะโลโก้ของ BM เนี่ยมันจะมีความเป็นขอบสีฟ้าสีน้ำเงินนิดนึงเพราะว่า
ให้รู้เป็นไฮบริด
ใช่
รักโลกรักโลก
ขออภัยครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็คันนี้ได้สีดำมาถ้าเกิดดูด้านข้างนะมันจะสวยยิ่งกว่าอีกเพราะว่าด้านข้างเขาอ่ะล้อแม็กที่ให้มาคือเฮ้ยสวยเลยด้วยลวดลายของ M Sport แบบนี้นะครับ Double Spoke แบบนี้เลยแต่ที่สำคัญคือคาลิเปอร์เบรกแดงที่มันให้มานะครับซึ่งเอาจริงๆพอมันเป็นเบรกแดงแบบเนี้ยมันทำให้ตัดกับสีดำของตัวรถได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
นี่แบบท็อปเลยเนาะชุดแต่งแบบ M Aerodynamic รอบคันเลย
ใช่ใช่
รอบคันตรงนี้ก็เป็นสีฟ้านะ
เป็นลูกเล่น
ต้องเด่นในไฮบริด
แล้วก็
เบรกโคตรใหญ่
ฝั่งนี้ก็คือจะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเปิดขึ้นมาได้แบบนี้เลยอาจจะต้องไปเปิดที่รถก่อนซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าตาม spec sheet เขาแล้วเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้อยู่ในช่วง59 โลสำหรับการชาร์จไฟ 1 ครั้งแบบเต็มที่นะครับถ้าเกิดใช้งานจริงก็อยู่ในช่วง range ประมาณ 40-50 กิโลได้นะคุณผู้ชมโอเคมาดูกันที่ด้านข้างนะครับหลังคาซันรูฟมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับผมมือจับประตูแน่นอนว่าเป็น keyless ทั้ง 4 บานแล้วก็พวกการตกแต่งคิ้วต่างๆมันจะเป็นสีดำ gloss black แบบนี้ค่อนข้างดุเลยทีเดียวนะครับขยับมาที่ด้านหลังนะก็คือจะเป็นชุดแต่ง M Aero เช่นเคยนะครับผมแต่เพิ่ม diffuser ด้านใต้มาให้ด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวท่อเนี่ยออก2ท่อคู่ด้านใต้แบบนี้เลยนะครับออกจริงด้วยนะคุณผู้ชม
สวยงามมาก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  สวยงามสวยงาม แล้วก็ซีรีส์3เนาะก็ไซส์ก็จะไม่ได้ใหญ่ยาวจนเกินไป นี่ฝาท้ายด้วยมาแบบไฟฟ้า มีชุดชาร์จให้ครบ
ครบครับ
ในชุดชาร์จไม่ได้แกะเลย
ชาร์จตามบ้านที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าชาร์จตาม
มีชุดชาร์จให้ครบเลย
wall box ก็ได้เลย
มีที่เก็บของตรงข้างใต้อีก นี่ตรงนี้นิดหน่อย
ใช่ และ BM เขาดีอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าจะมีเป็นรถไฮบริดแต่ว่าเขาทำขึ้นมาแบบนี้เพื่อไม่ให้เสียพื้นที่การเก็บสัมภาระก็คือสามารถใส่ของได้ค่อนข้างแบบ
ยัดไปแบบแนวยาวได้เลย
ยาวๆและระนาบไปแบบนี้เลยนะครับผม
ฟึบเนี่ยอะไรไปเลย
ฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วก็ตัวเนี้ยพับเบาะไปได้อีกการเก็บสัมภาระก็เลยจะเพิ่มมากขึ้น
พับเบาะได้ด้วย พับเบาะง่ายนะครับพับเบาะแค่ดึงปุ๊บเดียวเนี่ยครั้งเดียวเลยดึงครั้งเดียวแล้วตรงข้างในเนี่ยตรงโซนข้างหลังอ่ะเราก็ เอามือลงแบบเนี้ยแค่นี้ได้เลย แล้วก็แบบ แนวอะไรแนวอะไร
แนวนอน
ไม่เป็นไร
<laughs> อ้าวไม่ใช่แนวนอนเหรอ
โอเคมาถูกแล้วถูกแล้ว
ก็แนวนอนนะ
โอเคแล้วก็ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้ากดปิดตรงนี้ได้เลย
โอเค จิงต้าของภายในแล้วครับภายในของตัว 330e ตัวที่เป็น LCI มาแล้วนะคุณผู้ชมก็จะหน้าตา
เนี่ยอลังการสุดๆ
แบบนี้เลยนะครับผมตัวเบาะเนี่ยก็ยังให้เป็นเบาะหนังแท้สีมอคค่าอยู่เช่นเคยนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมเรื่องการเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้า memory ได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันรวมถึงการปรับ lumbar ด้านหลังแล้วก็ตัวปีกด้านข้างให้โอบกระชับสรีระของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ M Sport อาจจะเห็นว่าความเป็น Multi Function ของตัวรถเนี่ยจะมีในเรื่องของ Cruise Control ที่เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น 330e ต้องย้ำแบบนี้ว่า ตัวพวงมาลัยแล้วก็ระบบการขับขี่ตัวช่วยการขับขี่ทั้งหลายเนี่ยตัวนี้ให้มาอย่างครบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control ตัวนี้ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองสังเกตจากพวงมาลัยตัว Multi Function ซ้ายมือของเราได้ มันจะมีตัวที่เว้นระยะคันด้านหน้ากับตัว รถของเรานะครับ ตัวนี้ก็คือมี Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับพวงมาลัยก็แน่นอนว่า M Sport ชัดๆ
นี่ มีคำถามมาจากทางบ้านครับว่าชาร์จเต็มของรุ่นนี้จะวิ่งได้อยู่ประมาณกี่โล อ่ะ
ก็อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ก่อนขึ้นมาบนรถนะ เพราะว่าตาม spec sheet เขาได้ถึง 59 กิโล แต่ถ้าคุณผู้ชมวิ่งจริง ๆ ด้วยความเร็วต่างๆ การใช้ค่าเฉลี่ยในเมืองเนี่ย
50 ถึง 60แล้วเนาะได้อยู่ 50
ผมตีให้ประมาณสัก 40 ขึ้นไป 40 เป็นต้นไปเลย 40 ถึง 50 ในตัวเลขประมาณนี้ได้ครับ ถ้าใช้งานจริง
แปลว่าแบบนี้คือใช้ในเมืองนี่คือ เพียงพอเลยเนาะ
ประหยัด เพราะว่าด้วยความที่เป็น
เพียงพอเลย
50 กิโลนะในเมืองกรุงเทพเนี่ยถ้าคุณขับไปทำงานไปกับที่ทำงานทุกวันแบบเนี้ยคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเพียงพอเลยนะครับ ต่อการใช้งาน 1 วัน
อ่ะแล้วก็มีคนถามมาว่าสีขาวเครื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปแวบๆดู
เครื่องยนต์
โอเคเครื่องยนต์ค่อยพาไปแวบดูเดี๋ยวดูที่คันนี้ก่อนโอเค
สู้มือด้วย ใช่ครับ โอเคพวงมาลัยเราพูดไปแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็
อันนี้กุญแจ เรียบร้อยสตาร์ทเลยสตาร์ทโชว์เสียงอันเล้า
สตาร์ทเลยเหรอ เอ้ได้ปุ๊บ
สตาร์ทแบบ
สตาร์ทให้นิดนึงโอเค
โอ้อันนี้สตาร์ทแล้วเนาะ
สตาร์ทปุ๊บจะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ
เรียบร้อยไฟฟ้า
คือเสียงจะเงียบมาก แต่นี่คือแอร์ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ได้ยินป่ะ อันเนี้ยคือแอร์ติดเรียบร้อยแล้ว
โอเคติดแล้ว อ๋อโอเคเครื่องยนต์ติดมาแล้ว เนี่ย detail ลูกเล่นของ BMW เนี่ยไฟที่กระพริบกระพริบอยู่คือเราเปิดประตู เปิดประตูแล้วแบบว่าเนี่ยกระพริบข้างหลังเนาะตอนกลางคืนให้คนเห็นว่าระวังนะ
ใช่
อย่าเสยประตูนะอะไรอย่างเนี้ยแต่กำลังจะออกมา
ฉันกำลังจะออกมานะ นี่
นั่นแหละเป็นแบบว่าเสียงภาคเสียงภาค
หรือว่าภายในเนี่ยใครปิ ดไม่สนิทนะ ไฟตัวนี้มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาให้
ไฟจะกระพริบอยู่
เพราะว่าจาก daylight ที่เราambient light ที่เราตั้งเนี่ยเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าปิดไม่สนิทยกตัวอย่างอย่างฝั่งนี้ ปิดไม่สนิท มันจะขึ้นสีแดงกระพริบให้แบบนี้ก็คือเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจและ
กระพริบอย่างเงี้ย ความใส่ใจนะความใส่ใจของเขา
ใส่เข้ามาให้นะครับผมเอาละประมาณนี้เลยนี่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวLCI คือคุณจะได้ trim ที่มันเป็นลายแบบเหมือนขนมเปียกปูนแบบนี้เลยนะครับเขาจะมีชื่อลายของเขาอยู่ด้วย อันนี้คือ trim ลายใหม่ของเขา
โอเค
เป็นลวดลายแบบนี้แล้วก็เพิ่มเติมมาในเรื่องของเกียร์
เกียร์เปลี่ยนแล้ว
ก็เป็นเกียร์รูปแบบใหม่นะครับผมตัวเกียร์นิ้วแบบนี้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะ
โอเค
มันจะเป็นเกียร์แบบที่เป็นโดขึ้นมา แล้วเราก็ต้องบีบด้านข้าง
เดี๋ยว
ซ้ายขวา แต่ตัวเนี้ยปรับใหม่ละเป็นแบบนี้เลยเกียร์ที่กดปุ่มมีเท่านั้นใช้งานง่ายนะครับ
โอเค
เบรกมือไฟฟ้ามีให้ค่อนข้างครบ
ใช้ศัพท์เด็ดมาก
ขอบคุณมากครับ
โอเคเนี่ย
iDrive นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ touch screen
แอร์โคตรเย็นเลยแป๊บนึง
ปรับตรง
เราต้องลดแอร์ลงนิดนึงโอเค
คอนโซลนี้ได้
แอร์ฉ่ำมากเนี่ยโอ้โหตรงเนี้ยล้ำเลยอ่ะล้ำจัดเลยอ่ะ
เพิ่มเติมมาจอใหม่นะครับ ตัว LCI ก็เป็นจอใหม่เป็นที่เรียบร้อยใช้งานง่ายUI ใหม่ด้วยนะครับ หลาย ๆ อย่างคือใช้งานง่ายมาก ลูกเล่นเปิดไฟเลี้ยวต่างๆ
นะ ลูกเล่นเขาแบบว่ารายละเอียดเขาเก็บดีมากเลย
อือฮึ ปึ๊บ
นี่ประตูเปิดอยู่
เราประตูเราเปิดค้างอยู่ในรถก็
ประตูเปิดอยู่
จะเป็นไอคอนขึ้นมาให้แบบนี้นะ
เจ๋งนะ ปิดประตู
ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมอ่ะไหนๆก็เข้าสู่หน้านี้แล้วขอดูนิดนึงกำหนดเข้ารับบริการเหมือนคันนี้เนี่ย service มาเพิ่ง service มาเพราะว่า service ล่าสุดคือ 9,915 กิโลเมตรเท่านั้นณวันนี้คือวันที่เราขายกำลังพูดอยู่ตอนนี้ก็คือ
ครับผม
9,976 คือตีกลมๆว่าอีกสักปีหนึ่งอะครับค่อยไป service อีกรอบหนึ่งและที่สำคัญ warranty และ BSI การบำรุงดูแลรักษาตัวนี้ยังคงให้มาอย่างครบนะครับคุณผู้ชมสามารถขับเข้าไปศูนย์ BM Thailand ได้ทุกหนแห่งเพื่อ ให้เขาดูแลให้นั่นเองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าแรงช่างค่าของเหลวตัว่นี้
ใช วารันตีและบำรุงรักษาฟรีแต่รถมันน่าเล่นนะรถมันแบบว่า
ยังมีให้อยู่นะครับ
เนี่ย
คือถ้าเป็นตัว UI ตัวหน้าจอคอนโซลกลางครับที่เขาปรับใหม่ไปเป็นตัว LCI คือลูกเล่นเขาจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม
Android Auto Apple CarPlay อันนี้คือเป็นแบบไร้สายแล้วนะ แบบเราไม่ต้องเสียบสายเลยก็คือเชื่อมบลูทูธครั้งเดียวแล้วก็เป็นไร้สายแล้ว
ไม่ต้อง
map จอโคตรใหญ่ใหญ่มากๆแล้วก็เมื่อกี้เห็นเปิดหน้าตรงที่เราเข้าเกียร์เมื่อกี้เนาะจะมีเนี่ยกล้อง
360 องศา
เรากล้องใช่เขาก็จะมีเป็นกล้องรอบคันเลยของคันนี้ เดี๋ยวตั้งเหยียบเบรกแป๊บนึงนะ
เหยียบอยู่ครับ
เหยียบเบรกโอเคเนี่ยเห็นไหม เข้าเกียร์ R ปุ๊บแล้วลองหมุนพวงมาลัยนะเนี่ยเขาตามเลยแบบนี้เลย
ก็คือจะเป็นเส้นไกด์ให้แบบนี้นะ
ใช่เส้นไกลแบบนี้เลยแล้วก็ถอยจอดง่ายเนี่ยเขาจะมีระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติแล้วก็ระบบช่วยขับถอยหลังด้วยที่ reverse มา50 50 เมตร
50 เมตร
50 เมตรไกลอยู่นะ
โอ้50 เมตร
โอเคอันเนี้ย กล้องชัดมากครับกล้องแบบ Full HD เลยกด P ไปเลย
360ด้วย
360มุมมองก็จะเลือก
เนี่ยที่เพิ่มเติมมา
ได้หลายอย่างโอ้โหเนี่ยมีแบบ3มิติ เนี่ยวัดองศาเลยอันนี้ที่ล้างรถอันนี้ก็คือเข้าที่ล้างรถอัตโนมัติอะ auto อะ
อัน อ่ะฮะ
เข้าไปเลยแล้วปั่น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 ขนแมวอะไรอย่างเงี้ย
ปึ๊บ ขน
มาปึ๊บ <laughs> หยอกหยอกโอเค อ่ะแล้วก็ตัว interface ตรงหน้าจอเขาเนี่ยเหมือนแบบพวก iPad แล้วเนาะแล้วลื่นมากเดี๋ยวดูการ touch screen นะการ touch screen แบบไปวิทยุเนี่ย กดเข้าเลยแล้วมันเร็วจะแบบว่า ไปอย่างเร็วเลยอันนี้ปิดเสียงไว้อยู่
กรุงเทพมหานครนะครับไม่
โอเคประมาณนี้ เครื่องเสียงก็เนี่ย Harman Kardon
ที่เพิ่มเข้ามา
เสียงอย่าง เสียงเพราะมากๆครับกว่าตัวปกติ
ก็ ที่บอกนะ ว่า 330e อ่ะเป็นตัวที่ให้ออปชันเต็มตัวเนี้ยมันเหนือกว่าก็คือในเรื่องฟังก์ชัน ลำโพง Harman หลังคาซันรูฟ นะครับผมอันนี้คือมีให้คือครบเลยเพราะว่าคนที่เล่นดีเซลต้องบอกตรงว่าอาจจะไม่ได้
เปิดได้เลย ครบเลย ไม่มี
สิ่งที่เราพูดตรงนี้มาให้นะครับคุณผู้ชม
ใช่
นี่ค่อนข้างใช้ง่าย
อันนี้รู้สึกอะไรบ้างไหมตอนเนี้ยรู้สึกอะไรไหมรู้สึกหนาวไหม
หนาว
<laughs>
ปรับแอร์ก่อนแอร์เย็นมากนะครับคุณผู้ชมแอร์ฉ่ำมาก
โอเคแอร์ฉ่ำมาก แอร์อย่างเย็นเลย โอเค นี่ก็ตรงปุ่ม command โหมดการขับขี่ก็เต็มแล้วมี electric ที่เป็นไฟฟ้าล้วน 100%
ตัวนี้ต้องอธิบายนิดนึง
อ่ะมากดเลย electric อ๋อยัง แบตเตอรี่ต่ำเราต้องชาร์จอ่ะแล้วก็เป็นโหมดไฮบริดนี่ดูหน้าที่เขาเปลี่ยนไปสิครับลูกเล่น แล้วก็สปอร์ตแดงเลย นี่เลย Extra Boost
ฟึบ
โอ้โห
เครื่องยนต์ทำงาน
เครื่องยนต์ทำงานเลย สุดนะการใช้งานเขาแบบว่า option ความหลากหลายอะไรกับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคุ้มค่าอยู่
ครับ
แค่เครื่องเสียงก็กินขาดแล้วเครื่องเสียงเพราะ มาก
Type C ชาร์จได้อีกที
ไอซีชาร์จได้มีข้างหลังแอร์หลังก็ต้องมีมาให้อยู่แล้วล่ะ
แอร์หลังก็มีมาให้นะครับ
นี่ขนาดเปิดแอร์หลังด้วยนะข้างหน้าก็คือยังฉ่ำอยู่เลย
ใช่แล้วก็ตัวแอร์หลังก็จะมีที่ชาร์จ ต่างๆให้ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่นั่งทางด้านหลังนั่นเองนะครับ
นี่สำหรับใครที่ขับกลางวันแดดออกแบบจ้าร้อนมากอ่ะเราปิดม่านมาอีกชั้นหนึ่งได้เลยนะเนี่ยครับ ปิดได้เลยครับเป็นตรงหลังคาที่เป็น panoramic SOS ฉุกเฉินก็มีมาให้
อือหือแล้วก็จะพูดไม่ได้ก็คือเรื่องขุมพลังเขาแล้วกันต้องพูดนิดนึงว่าตัวเนี้ยมันเป็นรถ
สวยงามสวยงาม
Plug-in Hybrid นะครับซึ่งแรงม้าต่างๆเนี่ยคือมันค่อนข้างไปสุดละเพราะว่ามันทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้าทำให้แรงม้าจากแบตเตอรี่เนี่ยได้อีกประมาณ100กว่าโลซึ่งคันนี้ถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วแรงม้าคันนี้ได้ถึง292แรงม้านะพี่แบงค์
โอ้โหเกือบ300มา
คือแรงมากเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวที่เป็นสันดาปล้วนๆเนี่ยแรงม้าเขาได้แบบประมาณ190ยืนอยู่ประมาณนี้เลยแต่คันนี้กระโดดไปที่แบบ292อ่ะแล้วก็ด้วยอัตราเร่งต่างๆคือมันประมาณสัก
เนี่ยดู
มี6วิให้เห็นอ่ะ นะครับถือว่าใช้งานค่อนข้างแบบเฮ้ย
ตอบโจทย์
เร้าใจตอบโจทย์ออปชั่นเต็มมาก
จริงๆพอนะไม่มีความจำเป็นจะต้องไปจูนหรืออะไรเพิ่มเติมแล้วนะ
ไม่จำเป็นเลย
ใช่ performance เขาแบบโคตรสูงแล้วอะของคันเนี้ย
ใช่คันนี้
ครบแล้ว
แรงมากๆนะคุณผู้ชมใครที่ชอบแบบรถแรงๆคุมง่ายๆเข้าโค้งคมๆอ่ะ BM ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาหลายหนละ เครื่องยนต์ก็โอเคเกียร์ก็มาพร้อมกับเกียร์ 8 สปีดนั่นเองนะครับ
เกียร์ก็เป็นแบบใหม่แล้ว
Paddle Shift ทุกอย่างมีให้ครบขับสนุกแน่นอนนะครับผม
สีเบาะเขาก็ดีเนาะเขาไม่ได้เอาสีดำแล้วมันก็จะกลืนไปกับนอกในเลยนะ
ใช
ก็จะเป็น่สีแบบว่ามอคค่าน้ำตาลแบบ นะน้ำตาลเข้มๆหน่อย
ครับสีออกมอคค่าครับ
สวยงามไม่แก่นะสปอร์ตนะ วัยรุ่นอยู่ โอเคเลยสี
ส่วนใหญ่เขาก็หากันนะพี่แบงค์รุ่นแบบตัวเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่เขาก็อยากได้แบบเบาะสีนี้แหละเนาะ
เพราะว่าบางทีแบบมันอาจจะมีแบบคอนยักใช่ไหมที่แบบบางทีมันรู้สึกว่ามันสว่างไปนิดนึงนี่คันนี้เลยตอบโจทย์สีมอคค่าเข้มเลย
ใช่สีแบบ นี่ดูดิแค่หมุนพวงมาลัยอะล้ออย่างเดียวตามเลยนะ
ถ้าเราขับไปด้วยมันจะตามเราไว้ไหมครับ
โอ้ขับไปด้วยก็
คือ
ถ้าสมมติเวลาขับอยู่ฝากระโปรงเปิดนี่ปึ๊บ
ลองไหม
ใจเย็นๆมาเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังดีกว่า
<laughs> ไปด้านหลังกัน
กับพื้นที่แถวหลังในการนั่ง
ขออนุญาตปิด
ว่าจะสบายแค่ไหน
ครับ
แต่เครื่องเสียงอะว้าวมากเครื่องเสียงเพราะมากคันนี้ มา
อ่ะด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเรื่องของตัวเบาะแน่นอนว่ายังคงเป็นสีมอคค่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวลองนั่งดู นี่ก็สบายแหละ เข้าออกสะดวกอยู่แล้วรถไม่ได้แบบสูงมากเนี่ยและการปรับข้างหลังเขาเนี่ย Type C 2 จุดชาร์จได้แล้วก็จะมีการปรับอุณหภูมิแอร์อะไรจากข้างหลังได้เลยองศาการเป่าแล้วก็พวกโหมด auto ของแอร์ auto มีครบ ที่วางแขนก็มีมาให้อยู่แล้วกับที่วางแก้ว ตึ๊บ โอเค มาตังเอาตัวยัดเข้ามาใส่ที่วางแก้วหน่อยไหม
ใส่ได้นะด้านหลังคือตรงกลาง2ซ้าย1ขวา1คือค่อนข้างครบ
เนี่ย นั่งได้สบายๆเลย
สบายมากใครพาคุณพ่อคุณแม่นั่งไปเอาจริงๆทีที่3ถือว่าการนั่งระยะทางไกลเนี่ยไม่น่าเกลียดนะถือว่านั่งค่อนข้างได้แบบสบายระดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่ เนี่ยดูดิเบลเขาปักมาเป็นแบบ
M
แดงแบบ M อย่างนี้ด้วยนะแดงฟ้าอย่างเงี้ย ทั้งเส้นเลย และรถเนี้ยมากดูก็รู้นะตังคันนี้ไม่มีคนนั่งหลังเนาะ
ไม่มีครับ
รีบเลย
ไม่มีเนียนกริบเลยสังเกตเบาะก็ได้ บวกกับการที่รถคันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 9,000 โลกับรถปี 2025 ถือว่ามันแน่นอนอยู่แล้วว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างเนียบกริบอยู่แล้วครับผม แล้วก็เรื่องของการ service การเช็คต่างๆ PDI ต่างๆ ทาง Benz MOTOR MALL เราจัดการให้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคันนี้บอกเลยว่า
อ่ะ
เข้ามาแล้วก็ขับออกไปได้เลยนะ
มีลูกค้าถามมาว่าด้านหลังใส่ของได้เยอะไหมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีเลยเพราะว่าพื้นที่ในการใส่ของข้างหลังเนี่ยถึงจะมีตัวแบตเตอรี่วางอยู่นะแต่ก็ดู ลึกๆเลยแบบนี้เลย
ครับ
เพียงพอนะพื้นที่คือใส่ได้เลยใส่ไม่พอก็พับเบาะเพื่อใส่ได้อีกนี่ครบๆจริงๆ
คือข้อดีของตัวเนี้ยคือแม้ว่ามันจะมีแบตเตอรี่นะแต่แบตเตอรี่เขาไม่ได้นูนขึ้นมาเพื่อทำให้แบบเสียพื้นที่สัมภาระ
เสียพื้นที่ใช่
แต่ตัวเนี้ยมันทำ slope ไปเลยนะครับคือคิดมาค่อนข้างโอเคเลยแล้วเก็บของได้เยอะแน่นอน
ครับ มีตัวกันหนีบด้วยตังลองเอาหัวยัดเข้าไปนะอยากลอง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอเคมา ปุ๊บเนี่ย ปิดไม่ง่ายอ๋อเดี๋ยวกดอีกที
สรุปคันนี้กันดีกว่าครับพี่แบงค์
เรียบร้อย มาสรุปกัน
รถคันนี้นะครับ
รถเขาไม่มีรอยเลยนะเนี่ยติดฟิล์มเลย
BMW 330e นะครับตัว LCI ปี 2025 กับเลขไมล์เพียง 9,000 กิโลเท่านั้น
ใช่
ซึ่งคันเนี้ยวารันตีและ BSI
BSI 28เลย
ยาวมาก
ยาวถึง 28
ยาวถึงปี 2028 นะครับกับราคาค่าตัวในวันนี้เพียงแค่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครหาอยู่ต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าสภาพดีมากเนียบมากแล้ว
99 ต่ำ 2 ล้าน
ใช่ราคาต่ำ2 ล้านแล้วราคาห่างจากป้ายแดงไปแล้วถ้าเกิดเอานับวันที่เขาเปิดตัวพี่แบงค์
ต่ำ 2 ล้าน โอ้โห เยอะอยู่นะ หายเยอะเลย
วันที่เปิดตัวคือเกือบ3ล้านนะวันตอนที่คันนี้ออกมาคันนี้ก็คือประหยัดไปแล้วเกือบล้านเลย
ประหยัดสุดๆ
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวรถเข้าใหม่ของเราแล้วก็แอบให้ดูคันนี้
ดูคันนี้ด้วย
เบาๆแล้วกันเนาะเพราะว่าคันนี้ก็คือ BM เช่นกันแล้วก็เป็นซีรีส์3เช่นกันแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว
เป็นเครื่องดีเซล
320d เครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยแล้วก็ภายในก็คงเป็นสี
ใช่
มอคค่าเช่นกันนะครับผมคันนี้ใครที่ชอบดีเซลเน้นขับง่ายๆไม่ต้องดูแลเยอะขับอย่างเดียวอันเนี้ยคุ้มมากๆนะครับ
ราคา135ราคาถูกราคาไม่แรงเลย
ล้านสามสิบล้านสามห้า
35 ล้าน30มาละ
ล้านสามล้านสามห้านะคุณผู้ชม
ปี20นะตอนนี้ปี20เลยเลขไมล์อยู่ 50,000 โลเองไม่ได้เยอะเลย5
50,000โล
ปีตกปีละ10,000 โลแค่นั้นใช่
ใช่ ถือว่าวิ่งน้อยอีกคันหนึ่งแล้วก็
วิ่งน้อยวิ่งน้อย
น่าสนใจสำหรับใครที่หาแบบเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้ตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์เลย
งบไม่ข้ามล้านกลางเนาะ
ไม่ข้ามล้านกลางอันนี้
ไม่ข้ามไม่ข้าม
ล้านต้นๆเลย
ถ้าเทียบกับคุณภาพกับสิ่งที่ได้ไปมันค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับคุณผู้ชม เอาละประมาณนี้เลยนะครับ
โอเคมา ประมาณนี้เลยวันนี้
สำหรับใครที่หารุ่นอื่นๆอยู่อาจจะลองให้แพนดูในโชว์รูมก็ได้นะครับว่ามีอะไรบ้างก็ลองหันไปดูได้
โอเค นะ เรามีตั้งแต่ยันรถตู้ Lexus SUV GLC Plug-in นะแล้วก็ดีเซลล้วนของ X3 โฉมปัจจุบันเลย
ครับ
GLC 300e C43 แล้วก็ C220d ดีเซลครบ
นี่ 4443 นี่เฉียดไปเฉียดมานะ
เฉียดไปเฉียดมาน่าจะต้องใกล้แล้วแหละ
เฉียดไปเฉียดมา
ต้องใกล้แล้ว
ใกล้แล้วคุณผู้ชมแล้วก็นี่เลย
ใกล้จะจบแล้ว
W205 C220D ตัว
ใช่
AMG Dynamic คันนี้อีกหนึ่งคันที่ออปชั่นค่อนข้างครบถ้วนนะครับคันนี้ก็ยังคงว่างอยู่นะสำหรับใครหาในฝั่งของ Mercedes-Benz นะครับผมเอาล่ะเรามาปิดไลฟ์ทางด้านคันไหนดี
ที่เดิมเลยเนาะมุมประจำเราเลยนะ
มุมประจำเราตรงนี้แล้วกันเนาะ
มุมประจำเราเลย
ฟึบ
มา
วันนี้เราจะมีคำคมหรือว่าอะไรก่อนปิดไหมครับพี่แบงค์
วันนี้ไม่มีคำคม
วันนี้ไม่มีคำคม
วันนี้นี่น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลแล้วครั้งที่แล้วผมเล่นอะไรไปนะ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนวันนี้เอาแบบโชคชัยมีวัวไหมโชคดีมีชัย
อันนี้เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามก่อนไปเล่นมาก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลย
โอเค ครับ
ในช่องทางไหนบ้างครับ
YouTube Facebook IG TikTok หน้าเว็บไซต์ Line OA
Line Open Chat
Line Open Chat หรือว่าคุณเข้า Google Map มา search เบนซ์ MOTOR MALL แน่นอนว่าคุณเดินทางมาได้ แล้วก็จะมีเบอร์โทรทิ้งเอาไว้ให้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถ
ใช่
หรือว่าจะเข้ามาเพื่อ service รถ Mercedes-Benz ของคุณนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้
0929245641เบอร์ประจำ
ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ
โอเคมาเบอร์นี้เลย
เพราะว่ารถตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
เข้ามา
เพราะว่าบอกตามตรงว่าช่วงต้นปี
ขายไม่ทัน
หากันเข้ามาแล้วก็คือไปกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วสำหรับใครรอรุ่นไหนอยู่ก็แจ้งเข้ามาได้อดใจกันนิดนึงนะครับกำลังรีบหารถดีๆมาให้คุณลูกค้ากันอยู่นะ
ใช่ ไม่น้อยปีใหม่ๆโอ้โหแล้วก็
โอเค
limited ทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่
อันเนี้ย
limited
โน99ฝากน้องไว้ด้วย
48 คัน
ว่าใครจะได้ไปโอเค
นะครับในประเทศไทยเอาล่ะวันนี้ผมกับพี่แบงก์ก็อาจจะต้องขอตัวคุณผู้ชมลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนโอเคครับ
แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าเลยสำหรับแก๊งเซลล์และวันพรุ่งนี้ก็อาจจะได้
อาทิตย์หน้าเลย ใช่พรุ่งนี้ก็คุณเด้ง
คุณเน้งธิดาหวังดำรงเวช CEO แบรนด์เบนซ์ MOTOR MALL ของเรานะครับผมอันดับหนึ่งเรื่องขายรถมือสอง
โอเค
ต้องเบนซ์ MOTOR MALL ครับ
มาเป็นสโลแกนแล้วโอเค
<laughs>
อ่ะโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ประมาณนี้
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ไม่มีมุกเหรอ